สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องน้องไคโตะชาแนลนะคะ มาเด้อกินข้าวเที่ยง โอ้โห แมงวันกระหลายแขกก็รับเชิญกับมี่มีอย่างกินแน่นี่
ปลาเผา
แหนมคุกปลาเผา อันนี้ปลามัตตนาเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาไปซองเบิงหน้าอยู่ปื๊ดผักบัวน้อย
ฮอดบัวน้อย
คุณพ่อ
เดี๋ยวจะม่วนในเบิ้ง
นี่เบิด
เดี๋ยวสิม่วนให้เบิ้งว่าสัน
ผักปลากินกับส้มตำ
จัดไปอย่าให้เสีย น้องหวานกินอะไรเผ็ดเหรอลูก
ส้มตำค่ะ
เว้ย
ส้มตำคุณแม่แซ่บบ่อามโอ้ป้าดทั้งเฮียกับพองกัน
ผักพาย ผักพายกินกับส้มตำ
โอ้โหขนมโอ้ยแขกก็ได้รับเชิญ
อื่นสิไป อื่นสิไปจ่อเลียต้องกินผักเยอะ
อืม แซ่บไหมคุณยายแซ่บไหมปลาเผา
แซ่บแซ่บแซ่บ
อันนี้น้องสาวเป็นผู้เห็ดเด้เนี่ยฝีมือน้องสาวเป็นคนทำนะคะ อภินันทนาการโดยหยาด <laughs> หยาดหยาดเยิ้มเต่างอยนะคะเฮ้ยมาได้กินข้าวพี่น้องน้องให้โตเสียน้องให้โตไปใส่บุ
ๆตัดผมไม่รอ
ตัดผมไม่ไปอยู่น้ำอีพออามส่งเดียวกันเลยเนาะ
ไม่งั้นมีแม่ใหญ่เทพนี่
พี่ อันนี้แตงโม
คุณจนตะลุ
แลบไว้เพราะว่า
นั่นไหน
แมงวันหลายพี่น้องคะมาเด้อกินข้าวแซ่บๆนำกันนะคะยายเทบ่กินเตี๋ย
เนี่ยเทปมันมากินสองเทื่อแล้วไหม
ปาดเป็นแต่แซ่บ
โอ้ต้อง
ทำไง
มันอันนี้
นุ่ม
เขาเหนื่อยอ่ะมันคือเหนื่อยเลย
มันป่วย
เขาสะ
กูทางญี่ปุ่นเลยเนาะ
อืมเขาไง
เขาเหนื่อยไหม
เขาสะ
มันห่อนโพดไหมยาย
อืม
ๆมันต้องอุ่นเหรอ
เห็นไหมมันห่อนโพด
อุ่นไงเหนื่อยทุกข่อยพากันอุ่นน่ะ
เห็นไหมมันถือกินเห็นไหม
กินมาหมดเด้อสมพักมือเนี่ย
ฮะ
สมพัก
เยอะ
มันสิโสม
เนี่ยยังจมเหรอใครยิ่งแซ่บมากอืม
เจ้
ยัง
เยอะแป๊บนึง
ยังมามาไม่บ่
ว่าสำบายไปไกลน้องเออ
ไทยเดินนี่
มันไปกินน้องอ่ะ
ยังมานี่ก็ได้หายฮะ
ไปเชื่อบ่ได้อะ
หืม
มันสิไปเชื่อบ่ได้อะ
เอายาย
เอามาอย่างเลย
เพื่อขีบ
เอ้ย
มันห่อนเนาะ
กินมือ
กินเอาซะแล้วกินน้ำ
แซ่บมาเด้อพี่น้องกินข้าว
แหม
มากินข้าวด้วยกันนะคะ FC ขาคนน่ะตำบักหุ่งแคบหมู
ท้องเที่ยงทีกินเขาว
อืม อร่อยแซ่บจัง
เนี่ย
ตำตำ
ใช่ใช่
บ่ผิดหวังมันบ่ยาย
จ้ะ
เนี่ย
เอ้ยหูสิ
เขาเอิ้นไหลบัวป่ะแม่
อืมท้าก็จะกินยังว่าบ่เคยกินมันหอม
มากหนูมากอันนี้ละ
อืม
ไป
บ่อยากกินผักแว่นซ้ำซื้อมา
อืมพักแวนนี่สีแข็งก้อนอันนี้
ยังว่าบ่เคยกินยังว่าเนี่ยยังว่าโอ้ยยาเขาบ่เคยกินยังว่าอยู่
จ้า
อืมพักแวนแข็งก้อนอันนี้นะ
เขาบ่เคยกินยังว่ากินแล้วละติดใจมึงเจ้ากินแล้วสิติดใจผู้ใดเว้าวะ
พี่น้อง น้องโยกินข้าวไหมลูกอืมอายานละอืม
นางเว้าบ่อืม
แล้วกินอะไรย่าจิตใจ
แซ่บบัวมันแซ่บ
ไม่ละหอมหอม
มาไม่จัวอืม
มาเด้อกินข้าว น้องเรากินข้าวไหมโอ้ยยุงแหม่หวยกลางเว้นแสบๆกันมากไก่
แล้วผักที่ไหน
ผมมาเปิดพัดลมให้แน่เด่น
อืมจะกลับนะ
คือมาเปิดพัดลมแน่แม่
เปิดไพ่ล้ำในละ
น้องโยเปิดพัดลมหน่อยลูก
มีผักตัวเดียวกันเออเสียพัดลมมันโอ้ห้อย
อืม นี่หอนมาแตะปุ่นแล้วมันหอนแล้ว
อืมตุยเอาตุยเอายาย
เฮ้ยแสบเนาะ
ศูนย์ให้ยุงยุงกัด
อืม
เออปัด
แมงวัน
อ่ะเดี๋ยวแซ่บๆโอ้แขกไม่ได้รับเชิญก็หลายหลายแมงวัน แมงวันเป็นแขกไม่ได้รับเชิญนะคะ มากินข้าวกับคุณยายเล็กแซ่บๆเด้อเบิ่งแลบไว้เด้นี่ เห็นไหมบ่แลบไว้นี่มันเข้าไปตอมเหมือนแล้ว
แม่ง
มันไม่หมักเนาะผลไม้มันหมักรู้ล่ะพี่กินได้ว่าเก็บปัน
ยายเอาหลอดไหม
อืม
เราเผ็ด คุณยายเผ็ด
นี่แหละมันค่อยมีรสชาติสิ
ทั้งหอน ทั้งหอนทั้งเผ็ดวะติ
เนาะตู้มันมีรสชาติไปเลยเผ็ดเลยอืมอย่างตู้
เออ ว่าไม่ย้ายเพื่อน
เอามา
จะไปสืบเอาไหมมาอันใดสิปลูก
บ้าบ้าบ้า
บ่ให้หยังมันมีอยู่
อืม
กินยามมันแซ่บนี่จ้ะ
แม่ว่ามีผง
อืม แล้วมันจะ
อืมขายพ่อ
อิหยังเออ
มีผงบ่ห้าบาท
บ่เลยบ่อยาก
นี่ยัง
สดเอาโหลดยาย โอ้ย เป็นแต่แสบพักคุณยายเล็กกินข้าว
อืมเอามามาแซ่บคักแซ่บแน่บัวหน่อยเบิ่งนะพี่น้องโอ้ปลูกเองเด้อนี่ปลูกเอง
อันนี้ถ่ายคลิป เดี๋ยวไปตัดเอา
ม่วนเขาจะตั้งเจ้าแล้ว
ไม่บ่มีการสั่ง
เองเองนี่
อืม
ตามคิว
เกิดอยู่
ยายบอกแม่สั่งต้องตามคิวมันขายดีเนี่ยมันแซ่บ
อืม
ไม่ได้ไปส่งงานอีกสามเดือนผม
อันนี้ผักพาย
มูจักงานเนาะ
ผักพายคุณแม่ปลูกเอง ผู้ใดอยากได้ถามมาได้
หอมห่วยๆอยู่แล้วเข้าปาก
มาเอาเลย ไม่ให้เก็บเอาเลย
บ
อืม
ให้มาเก็บเอาอยู่หน้าเลยค่ะ
ูย
ฉันมาว่าเดียว
อยู่หน้า
คือๆบ่
ไปส่งว่าไปส่งว่าเดียว
อืมให้ไปส่งบ่ไปส่งขันมาหอดเฮียนนั่นน้องไข่โตแล้วไปเก็บเอาอยู่หน้าเลย
แซ่บปานนั้นผักนี่หลายพวก
อืมเพราะกระเจเอามาโรยนี่นะ
บ่บ่มักเลยเหรอหูมันกินเอา
เราใช้หวยกับบ่ใส่เอาหวยน้อยมาใส่นะลูก
บอกกองเขากองหน่อยกองมันมามึง
ปากอยู่นะตัวบักนะ
เอาปุ่นแล้ว
อืมบ่ไหวเอาเต็มด้วย
อันแนวติดแมงวันก็มีเดะ
อืม
อันละห้าบาท
กินเขา
มีอยู่บ่
มี
ปัดโทษ
กินตำก๋วยเตี๋ยว
แล้วติดมันมีมีจ้ะ
อยากมีถุงถุงขยะไหมเอาเอาถังขยะมาให้เนี่ย
ห้อยไว้ มันที่บินไปติดเอิง
มาปรุงไว้จริงๆนะไปจับ
มันอย่าง
สิ
เอา
เด้ขยานน่ะ
เอาอัน นี่ใส่ยายบ่บ่พี่ถังขยะมีอยู่บ่แม่นถังที่มันมีถุงแล้วแหมถังมันแหม
ถุงน้ำมันก็ใส่
อิหยังล่ะ
เจ้าขยะทิ้ง
หยังของหล่ะ
มาลูกมา
หยังของหล่ะ
น้องไข่โตไปอันหาเล่นอยู่ไส
กินพี่เลยมากินพี่เลยเอ้า
โอ้ยนั่งอยู่นี่ล่ะเล่นกับอ
อ่ะเอาถ้วย
เราไปหาเล่น
อามกับแม่ยายเท
เราตัดผมใหม่เด้อ FC น้องไข่โตนั่น
แบ่งขับหมูมันไปตัวตัวแบ่งขับหมูมันไปมันมากินกัน
น้องไข่โตตัดผมใหม่
รอลากดินเลย
หล่อลากดินเลย
รอขนาดตัดผมมาล่ะ
เอาคุณแม่แล้วสิตัวยตำหง
ทำหมู
อ
กินอย่างดี
เฮ้ย
าม
นะ
เฮ้ย
เอาอีเลือด
เออผักอีเลิศ
เอาอีเลือดกับแหนมคุกไป
ผักอีเลิศกับแหนมคุก
อืมขอบปุ้น
โอ้เข้ากันดีขนาด
ดูวิธีการกินของคุณยายนะคะ
นี่
ฮอตุยเข้าไปอีสานแท้
อีสานอีสานเขากินกันแบบนี้แหละนะ
ต้องกินด้วยมือ
นะ
มามเอ้ย
แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง
แสบคักแสบแน่
เขาเขาซุ้มกันเด้อมาเด้อทุกคน
กินข้าว
อืม มาเด้อทุกคน
กินข้าวสวยหาโมง
ห้าโมงเย็นเหรอป้า
อืมข้าวสวย
ทำมาเขาเลี้ยงมา
ดยาก ไปธุระพี่น้องคะไปธุระหัวตะกลับมา
พาคุณยายไปทายบาทประชาชน
พาคุณยายไปชายบาทแล้วก็ไปทำธุระหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็
เขาบอกว่าต้องเฮ็ดอีกตลอดชีวิตไปสั่น
เออ ได้ตลอดชีพว่าสันเขาเห็นอายุหลายแล้ว มาอีกเทือเดียวย่ามพุ่นแล้วนี่
เอาลงพุ่นละ
มาแจ้งติยายมาแจ้งอุ้ยเบาบาปแล้วเนาะ
ใจนะ
นั่นล่ะแล้วเห็นก็เสียอายุยืน
อายุเงิน
อืม
เขาว่า
เอากลางออกไหมพอทั้ง
ไม่ต้องมาเฮ็ดอีกเด้อไปสั่น
เอาปีนปีน
ฮักมองนี่
ปีนแม่
ปีน
บ่ปีนบ่ปีนเลี้ยสิความ
มาปีน เนี่ยสิกว่า
เออนักธุรกิจเขาบ่ปีนดอกธุรกิจมันสิล่ม
อืม อืม
อืมนั่นล่ะเขาถอดออกจังซั่น
เอาวะ อืม
เอาแคบหมูอะ
ได้ยินแต่เสียงเด้อไอ้ใหญ่อยู่ฟังทางพี
สมพักสมพัก
FC ค่ะ
เอา เอาหยังอีกอะแคบหมูบ่ะ
สมพัก
อืมไอ้บอกให้ค่ะ
นี่ยังมันใหญ่กันนี่ยังหน่อยอยู่เนี่ยมันใหญ่นี่โอ้ยครอบครัวใหญ่อะ
หืม แล้วหมูกระปนที่บอกมากิน
เอ้ยขันใหญ่มันสิเป็นสาวมันสิมากินน้ำเฮาบ่
โอ้ยนี่ก็หลายละยายเอ้ย
อีหยังแม่
ไข่เด้นี่มีไข่หอม
เอ้ยนั่นน่ะ
อื
ไข่ย่างย่าง
อุ้ย
ม
เอาไว้บักลาแน่
ไข่ปลาเอ่อไข่โจนะ
เอาไปรวดเถอะ
มันนั่น
ไว้มันกินไว้มันกิน
ท้องปลาอย่ามากินท้องปลาพี่น้องเอ้ยแสบมันมันอืม
โอ้ยแบบหืมเผอแซ่บเนาะ
แซ่บ
หิวคัก
โอ้ย มาดึงหูก็บ่ออกเด้อจังสิหากินยากเด้อเนี่ย
ยายกินบ่ท้องปลา
อย่างหมดกวางนึงแล้ว
ฮะบ่มักถึงบ่เป็น
อหย่าง
มากมา
ส่องปากบ่คิดถึงฮะ
อืม
ไปอะไรกินน้ำ
อือหือ
กินอยากอายให้หยัง
แซ่บหลายแมงวันก็หลาย
แซ่บ มันก็หลายจะโต
ผู้อย่างกินกับมี
พี่ลองนับเส้น
เออตัวผู้ผิว
แขกรับเชิญ
คนผิวดำ
ท้องปลามันมันๆพี่น้องเอ้ย
น้ำไหนบ่ได้กินหมดแรงไงเพียง
มื้อใดบ่ได้กินข้าว
แต่แซ่บอะค่ะ
นี่รถโหลด
กินข้าวหาโมงอยู่เที่ย
บ่ได้กินข้าวแลงจักเที่ยจะกินข้าวแลง
แล้วกินเขาคำ
หกโมงนี่ก็กินข้าวแลงแล้ว
จะว่าสิกินเที่ยงก็ถือ
เนี่ยเขาแรงเขาเศร้า
ว่าเอาหมาไปมันคีบอกหมามันอยู่ใส่
วุ้นนั่งเล่นกินน้ำแข็งเบิดสามโจกเหรอ
ว่าเนาะ ป้าเนาะ
อืม
เอาพักนี้เลยครับ
มันอยากนอนเลยใช่ไหม
บอเล่นกับลูกอามกับนี่พี่
เราแรงมามืออื่นกินหยังหากินหาของกินไม่ด้วย
ฮะ
เออ
เออมืออื่นกินกันสองคนนี่นั่งอยู่
นี่แหละ บ่มีทางว่าอดตาย
นั่ง นั่งมืออื่นเขากินหยังกันวะสั่น
รถผู้ใด
นี่แล้วสองคนทุกคนอยู่บ้านนี่หรอ
รถไอติม รถไอติม
มีกินมาขายอยู่จ้ะ
ขนมจีน
ผง
อย่าว่าเผ็ดเผ็ดพะนะ
อืมมันแซ่บเนาะ
ขี้มูกว่าท่านได้ออกก็มีก็มีขี้มูกก็มี
นี่ตำจักหาหน่วยคือเป็นไงตำขาวขาว
อืมจำไหนมาสับ
แม่น
อืม
ๆกับบักพริกหาหน่วยแหม
อ๋อ
ตำหลายอีหยังเลยนี่ตำขาวขาวๆคือเป็นไงนี่นี่
ขอหน่อยนิดนึง อืม
เอาเรื่อง
แซ่บอีหลีพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นไหลบัว
บ่เคยกินจักเทื่อ
แซ่บอีหลีกินกับตำบักหุ่งแซ
หาก็สิได้กินนี่แห่ละพ่อแม่พี่น้อง
บแซ่บผู้ใดบ่ทันตายอย่าฝ่าวตายแล้วกินก่อนยังตายเพราะว่ามันแซ่บอีหลี
เนี่ยแซ่บอีหลี บ่เคยกินจ้าเทื่อน่ะ
แซ่บจริง ๆ นะคะไหลบัว
โดยว่าอายุป่านนี้หาก็สิมากิน
ไม่รู้กินหรอกจ้าท่าน
เอาหัวมาใส่
ไหลบัว
แล้วก็ปิดฝาองค์ให้มิดชิด
ไม่รู้กินหรอกจ้าท่าน
แล้วมันก็สิออกหากอันเนี้ยเขาเรียกว่าไหลบัวหากบัว
มันก็สิออก ปลูกเอง
อันบัวที่เขาเอามาเฮ็ดอันกินบ่
อืม นี่
หัวบัวแหมหัวบัวแดงนี่แหมบัวสายบัวนี่แหม
ตุ้ยเลยป่ะเนี่ย
อืม
บัวแดง
คือมันไปดอกน้ำมันไหล
ปลาหยังเขาเอิ้นปลาหยัง
ปลา
น้ำมัน
ปลา
นิล
ไหล
นิล
ปลานิล
โอ้น้ำท่วมหัวเงียนมือเดี๋ยว
อาจารโตแดงๆนั่นเขาเอิ่นปลาไหนตะกี้มีปลาไหน
น้ำมันเยอะ
บ้า
เลี้ยงอยู่ใน
หลายอยู่เด้
หัวมันคือออกแดงๆมันคือบ่ดำของป่านนี้
อันสาอันอิหยังก็ดินเหนียว
มันไม่เหมือนปลานิลอ่าทะเลญี่ปุ่นไงยาย
เนาะ เออ
อันนั้นมันอยู่ในทะเล อันนี้มันอยู่แม่น้ำอันธรรมดา
แม่น เขาว่าจังซั่นล่ะน่ะ
บอถ้าปานนี้นั่นสื่อมันเป็นโตสีดำเด้
น้ำจืด เจ้อ
แม่นอยู่
คันคันโตปานนี้นั่น
น้ำขาว
มีบายหูเลยว่าปานนี้สื่อกับปานนี้สาเจากของ
อืม บอก
คันสาเจากของนี่เราสิหูว่า
อืม
หัวมันแดงเนาะอืม
เป็นสีแบบนี้
อืม
สีชมพู
แต่ถ้าสื่อมานี่ ตัวเราก็ได้
แดงเอ็นอยู่
อืม
โตสีดำ
อืม
หัวดำ
กลับมารอบนั้นก็บ่ได้กินน้ำมันแห้งหมดบ่เด็กจะมันไปใส่บุ
อุ้ยก็อยู่หันละ
โอ้กินกันเบิดมันก็
มีคนปลูกกินเนาะ
เฮ้ยครับ ไปใครอ่ะ
โอ้มันก็กินเผ็ดกันคักเนาะเด็กน้อยซุมนี่เนาะ
อืม
กินเผ็ดได้ดี
นี่น้อยๆจ้อยๆที่กินดีเลยไอ้ลิ้น
บอก
กินเผ็ดได้กินน้ำมัน
อืม
มาครับคุยในรถว่าก็ลง
โอ้ยเจ้าของห้องเจ้าของบ่ฮู้สิเนาะ
คุณพ่อก็แซ่บเบิ่ง
เอาบักแตงโมไม่ก็มากินนี่หรอกแค่เผ็ดเลย
แล้วกินตัวยตัวยแซ่บเออ
อืม
แซ่บ
เอาบักแตงโมไม่ล้างกินมัน
คุณพ่อสนิทแซ่บประจันมา
เฮ้ย
ไปหยิบเลยลูก
เฮ้ย
จ้ะ
เอาบักแตงโมไม่ล้างกินมันไม่
เออบ่เผ็ด
กินมักแตงโมไหมลูก
เผ็ดเลย มากินแตงโมลูกมันเผ็ด
นี่เอาลูกอ่ะ
นกเขาโลก
เอาไปกินเลย เอาไปกินพุ่น
อยู่ไปตัว
เรา
แตงโม
เพราะว่ามันกินบ่ได้
ก็ไล่แมงวันพร้อมนั่งกินอยู่โตะเลยลูก
อืม ฮะอืม
นั่งกินอยู่พุ่น
ไป
เปิดอันนี้ออกเราก็ไล่แมงวันน้ำเด้อมันสิขีด
อ่าก็ก๋วยเตี๋ยวหอบหนึ่ง
ย่าเรานั่งแกะไว้ยายเทเราแกะไป
มันลืมกินเหรอติ
หืม
มันลืมกินจิพักหลาน
อืม
ฮะ
มันแบดสิเหมิดมั้ง
เรียงกันปะ
เอาจะไปเติมโทรศัพท์ได้เหรอ
เดี๋ยวมันก็ดับ
อืม
หืม
ได้จ้ะเนาะ
เรียงดับ
มา
แน่นอนอืม
เดี๋ยวมันก็ดับเอง
กินตาปะ
ไล่แมงวันนะแม่
กินบ่เป็น
อุ้ย
นี่เด้ปากกันหวาน
กินได้บะตาน
อืม
อืม
ตามันแสบเพียงไปยาย
บ่เคยกินจักเทื่อโว้ย
ต้องจับหมองแซ่บเลยเนาะเดี๋ยว
หาแต่ให้กินเนาะ
หวาน
ไปทูมานี่ร้านไปมันอยากกันกิน
บ่
มันน่ากินปลาทูตาหวานแคลเซียมอีหยังมันธาตุอาหารมันอยู่ตรงนั้น
เลยปลาปลาปลาทู
ตาหวาน
หลายนะอืม
บ่
กินปลาทูแล้ว
กินมันนั่น
แคลเซียม
ตาหวาน
กินมั้ง
กินแล้วตัวไปยิ้มแล้ว
แล้วห้อมอย่างเดียว
โอ้ยบ่ฮอก
แซ่บ เจ้าต้องกินฮ้อนเรียกแบบแบบพัสพู
อืม
แซ่บ
โอ้เผ็ด เผ็ด
พี่นิด
บ่เราเผ็ดคักดอก
กัดลิ้น
แล้วสด
วาง
อู้ตับนั่นน่ะ
เอาอ่ะ
เบิ่งนี่มันสดออกมันไอ้
ตับ
ตับ
เจ้าไปกินบักพริกมันก็เผ็ดละตู้
พริกขาว
ตับ
อืมไม่
เขาบ่ให้
ปลา
กินแน่
เจ้ากินบักพริกนี่น้องเบิ้งเนี่ย
ไม่กินหมดเลยแน่
เราคุณยายดอกกินอยู่บักพริกเต้
มันเผ็ดเอง
แซ่บ
ซั่นดอกมันเผ็ด
บ้าบักพริกเป็นอันนั้นเนาะยายบักพริกเป็นเป็นหน่วยเจ้ายายกินเด้อ
กินรวดแล้ว
อืมเอา
บ่มันเป็นผงผง
เดี๋ยวมันสิเผ็ดสิแซ่บ
ให้งางาก
จุกได้ป่ะข่อย
อืมบักโม่ยาย
อืม
บัวบักโม่บ่เอา
บ่เอาเอาบักงา
อืม บ่เอาบักย่างบัก
บักทุเรียน
เอาบักไอ้นั่นเด้บักอันนั้นเด้
บักทุเรียนสามหกหกเม็ดบักทุเรียนหกเม็ดป้าดอิ่มอักหลักว่ะ
อืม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 
บักอัน บักคันตะลุกแล้วล่ะ
นั่นน่ะ
ยัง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 บ่กินดอกไป
ตะลุก เออตำบักหุ่งบ่อิ่มติบัดนี้โอ
อิ่ม
อิ่ม้อิ่มแซ่บนี่ละ
อิ่มพอดีอ่ะนะ
หน่อยหน่อยๆเนี่ยมันเล็มน่ะมันดีมันแซ่บ
ตุยเอายาย
ตีน้ำมันเอา
ตุยเอาเลย
นี่ละ
ตุยเอาเลยกินเลย
แต่น้ำปลาแดกก็สั่งมาแต่ไสล่ะน้ำปลาแดก
เฮ้ย เอาน้ำปลาแดกอันนั้นด้วยเนี่ย
อีพิมพ์
ทำไป
เออ
อีพิมพ์
เลย
น้ำ
อืม
อืม
ของอีพิมพ์ค่อยแซ่บเนี่ย
ของอีพิมพ์พูดแล้วว่าคำจำจำไปเรียบ้านเฮามันจะเป็นอีกเรื่องนึง
เรือพูดเลยจะไปมู่จะน้ำไปเรือไปเลย
มีแห้งถือป่ะล่ะมีจอย
มันแห้งถือบ่ล่ะลูก มันผู้จอยหลาย
เปิดพักการ์ตูนจะว่าสิเปิดได้
อืมไปตำกันเหอะ
ไปเห็นบักแวน แต่ว่าขอยหยิบบักแวนเจ้านั่นนะมันคือหอมแท้เหรอ
นี่ก็หอมเหมือนกัน
มันมีแต่ยอดเด้อยาย
คุณเด
เกเรเกเรออกมามีแต่ยอดยอด
บ่ อันนั้นเป็นยอดแล้วมัดดีดีๆนะยาย
อืม
กินเบิ้งมันจะหอมไปอย่างหนึ่งกินทั้งใบทั้งงอนมันนั่นน่ะหอมคนละอย่าง
แล้วเอาแล้วเดี๋ยวเอาแต่ยอด เราบ่ไหว
อันพักแว่นนี่สมัยตะกี้เขาเป็นเด็กน้อยแล้วมันเป็น
หาโมงเหรอไปกัน
ช่วยๆมาเนาะตรงตรงๆงาม
อืม
กับหยังก็เท้าบ่
เก็บผ้าขี้เล็กว่าติ เอากระตา
มันก็
อืม
ไปก่อน
ตำเยอะไว้
แต่นี่บ่กล้ากินเท้าเลยข่อยย่าน
ย่าน
ย่านปิง
ไม่หิวค่ะ
อืม
ตะกี้นี่กินอยู่สมัย
อันนี้กระตาเขาเลยเนาะ
อืมตามยังคะ
แล้วเขาต้องลวกก่อนเลยไง
บ่
ลวกก่อนกับยานคือเกาวันเนาะบ่กล้ากิน
ตามเขาคะ
โอ้โอ้คุณน่ะบักสุดรอไงเปียกเบิด้ละ
ผู้ใดมา โอ ผู้ใดมาผู้ใดมาผู้ใดมาอ้าลูกผู้ใดมาลูกผู้ใดมาคือคือรอแถวะไปตัดผมมาใหม่เลยเนี่ย
เออเธอก็สวย
ส่งยังแบดแชทยังบอย
เธอก็สวย
เธอไม่รักกับผู้ชายแบดบอย
มามา
แรกผมบอก.